สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสรุอินโตเกียวนะคะ วันนี้มาพบกับ Mama นะคะ วันนี้ Mama มีเคล็ดลับนะคะ การหุงข้าวญี่ปุ่นนะคะ ให้นุ่มแล้วก็ไม่แฉะนะคะ มีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
มาดูเทคนิคการหุงข้าวญี่ปุ่นนะคะ วันนี้นะคะ หุงข้าวทั้งหมด สามถ้วยครึ่งนะคะ เราเอาข้าวนะคะมาซาวในน้ำสะอาดนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ น้ำค่ะ แล้วก็ค่อยๆซาวเบาๆนะคะ แบบนี้ค่ะ การหุงข้าวญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราหุงสามถ้วยครึ่งนะคะ Mamaจะใส่น้ำแค่เฉพาะสามถ้วยนะคะ ก็คือแค่ขีดสามขีดนะคะ แล้วเราก็จะได้ข้าวที่ไม่ไม่แฉะนะคะ แล้วก็นุ่มนะคะ เราซาวข้าวได้น้ำใสๆแบบนี้นะคะ เคล็ดลับหรือเทคนิคนะคะ ก่อนหุงข้าวนะคะ ต้องแช่ข้าวไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ใช้น้ำสะอาดนะคะ หรือว่าน้ำกรองนะคะ กดหุงข้าวค่ะ เสร็จแล้วเรามาหุงข้าวกันนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ข้าวสุกแล้วนะคะ สวยงามเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาทัพพีนะคะ คนข้าวเบาๆนะคะ คนไปเลยค่ะ เท่านี้เองค่ะ เราก็ได้ข้าวญี่ปุ่นนะคะ ที่หอมแล้วก็นุ่มนะคะ อร่อยเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เทคนิคนะคะ การหุงข้าวญี่ปุ่นนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mama ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ